สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวขึ้นจากวันนี้ เงินบาทแข็งค่าที่บริเวณ สามสิบสองจุดสองเก้าหนึ่ง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เป็นปัจจัยกดดันต่อทองในประเทศโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเก้าเก้า จุดด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อทองคำเพิ่ม สี่จุดสาม ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันสี่สิบจุดสามห้า ตัน ท่ามกลางความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีนคลี่คลายลงชั่วคราวหลังการพบปะเจรจาเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปีระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนที่เกาหลีใต้ได้บรรลุข้อตกลงในหลายประเด็นเช่นจีนยกเลิกการควบคุมการส่งออกแร่เรเอิร์ธออกไปหนึ่งปีรวมทั้งสั่งซื้อถั่วเหลืองและสินค้าเกษตรอื่นจากสหรัฐส่วนสหรัฐจะลดภาษีนำเข้าจากจีนเหลือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหยุดจำกัดอุตสาหกรรมต่อเรือจีนตลอดจนผ่อนคลายบริษัทจีนที่ถูกขึ้นบัญชีดำเป็นเวลาหนึ่งปีขณะที่ทองคำนะคะได้รับแรงหนุนจากรายงานของสภาทองคำโลกระบุว่าชาวอินเดียเข้าซื้อทองคำแท่งและเหรียญในไตรมาสสามแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สำหรับวันนี้ไม่มีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามเนื่องจากหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐยังถูกปิดทำการจากภาวะซัทดาวน์แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สามพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ สามพันเก้าร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ สามพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สามพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ สามพันเก้าร้อยสี่ ดอลลาร์ สามพันแปดร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์ และ สามพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ตามลำดับด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สี่พันสิบห้า ดอลลาร์ สี่พันยี่สิบเก้า ดอลลาร์ สี่พันสี่สิบห้า ดอลลาร์ สี่พันหกสิบเอ็ด ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สี่พันเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ สี่พันเก้าสิบห้า ดอลลาร์ และ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกจากสมาคมค้าทองคำ สิบสอง ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ สิบสอง ปรับลดลงมา ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ หนึ่งร้อย บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ